ครับผมก็ขอสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมนะฮะวันนี้ก็มาคุยกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมขอพูดถึงเรื่องราวของเหรียญที่บอกว่าเป็นเหรียญตลกนะครับผมนะฮะมันตลกกันยังไงนะก็วันนี้เป็นเหรียญสิบบาทนะครับ เหรียญสิบบาทที่มีหัวสองฝั่งนะฮะจากที่เคยมีข่าวว่ามีการรับซื้อห้าร้อยบาทนะ แต่พออยู่ไปนานๆมันกลับหายากเกินไปก็มีการอัปเดตราคาขึ้นใหม่ที่สูงกว่านั้นนะครับนะฮะ นี่ที่เพจ รับซื้อเหรียญรอเก้าให้ราคาสูงนี่ก็ตั้งราคาไว้ที่ตั้งแต่สองร้อยบาทถึง สองพัน บาทด้วยกันนะครับ ใครมีอยู่ก็เหรียญนี้น่าจะน่าน่าน่าจะขายได้จริงๆนะ เพราะว่าเป็นน่าจะเป็นเหรียญหายากอีกเหรียญหนึ่งนะในอนาคตอาจจะมีราคาที่สูงกว่านั้นนะครับ ผมว่ามันเป็นเหรียญที่น่าสนใจมากกว่าเหรียญสิบบาทปีสามสามซะอีกนะครับผมนะฮะ เพราะว่าเหรียญสิบบาทปีสามสามเป็นเหรียญที่ผมไม่เห็นด้วยนะ <laughs> กับการผลิตมาแบบชี้แจงกันไม่ได้นะฮะ ก็มีเหรียญยังยังก็มียังมีอีกอีกอีกหลายแบบนะฮะ ที่มีการปั๊มผิดพลาดอย่างใดก็ไม่รู้นะฮะ ก็พูดตามหลักความเป็นจริงนะครับผมนะฮะเหรียญเหล่านี้ก็ไม่ควรจะปล่อยให้หลุดรอดออกมานะครับผมมาจากโรงกษาปณ์เองก็ตามนะฮะ มันเลยทำให้มีการ เขาเรียกอะไรอะ จริงอยู่ว่าเหรียญมันมีราคาแต่เหมือนแบบว่าการทำงานบกพร่องนะครับผมนะฮะ พอมาอยู่ในจุดที่ว่านักสะสมมาซื้อขายเพื่อกินกำไรมันก็ทำให้มีราคานะครับ มันก็เป็นเหรียญที่น่าสนใจมากๆนะเหรียญเหล่านี้ผมก็ไปเห็นหลายๆที่เขามีโพสต์ขายกันถึง สองพัน สองพันห้าร้อย บาทก็มีนะครับ เอ่อก็มี เหรียญแปลกๆหลายแบบนะไอเหรียญสิบบาทนี่ผมก็ไปเห็นเหรียญปั๊มเคลื่อนมาเหมือนกันนะครับผม ปั๊มเคลื่อนนะฮะ ก็เป็นเหรียญมีตำหนินะปั๊มเคลื่อนนะกินขอบเงินมากเกินไปเพราะตั้งราคาขายที่ สองพัน บาทด้วยกันนะฮะเกิดการปั๊มพลาดขึ้นมา ก็เหมือนที่ผมบอกว่าไม่น่าจะปล่อยให้หลุดรอดออกมาได้นะครับ เดี๋ยวเมื่อหลุดรอดออกมาใครมีก็การันตีกับราคานะครับ เหรียญเหล่านี้ผมบอกว่าหลายๆที่รับซื้อจริงๆนะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ลองเข้าไปสอบถามดูนะเพจ รับซื้อเหรียญรอเก้าให้ราคาสูงนี่ก็เป็นแหล่งที่ผมว่าโอเคที่สุดนะครับผม ส่วนในกรณีที่เพื่อนๆถามมาว่าเออเหรียญขายที่ไหนอ่ะถ้าเกิดมีขายที่ไหนรอกระแสครับเพื่อนครับกระแสมานะทางร้านให้ ให้เรื่องราวมาอย่างกรณีเหรียญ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 ที่มีการปั๊มพลาดนะครับเขาก็เปิดการรับซื้อนะนี่คือกรณีสำคัญถ้าเกิดเพื่อนๆจะขายเหรียญรีบไปด่วนเลยนะครับผมนะฮะถ้าเกิดเรามีเหมือนที่ เขาต้องการจริงนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะฮะสร้างกระแสให้กับตัวเองนะหรือไปได้ข่าวลวงมาจากไหนนะครับนะฮะแล้วก็ไปขายเขานั่นคือเขาไม่รับซื้อนะคือเขาไม่มีข้อมูลนะครับผมนะฮะ ว่าหลายๆที่เกิดเปิดการเปิดข่าวลวงขึ้นก็เยอะแยะนะครับผมนะฮะ ถ้าเกิดอย่างนั้นเขาไม่รับซื้อแน่นอนนะแถมเราโดนด่าด้วยนะครับผมก็เป็นเรื่องราวที่ไม่ดีนะ ก็เห็นอยู่หลายเรื่องหลายราวด้วยกันที่มีการปั่นกระแสกันเกิดขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบงค์ฮะ แบงค์ที่ไม่ได้มีความพิเศษอะไรเลยก็ตั้งราคาไว้ซะสูงเชียวนะครับผม ไอเรื่องนี้ผมก็เข้าใจนะใครมันก็อยากได้เงินกันทุกคนแหละครับผมอะไรที่มันลาภลอยมานะครับ บางทีเขาตั้งไว้นะ เหรียญปีสมมุตินะครับสมมุติว่าเออเหรียญปีสองพันห้าร้อยสามสิบนะฮะ เหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยสามสิบนะฮะราคาขายที่ หนึ่งแสน บาทอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็จะ โอเคเลยนะฮะ ไม่ต้องรู้อะไรทั้งนั้นไม่ต้องรู้ศึกษาอะไรต่อไปนี้ฮะไปร้านเลยมุ่งหน้าอย่างเดียวอะฮะ ใครๆก็อยากได้เงินฟรีๆทั้งนั้นแหละครับเพื่อนครับใครๆก็อยากได้มาง่ายนะแต่กว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะแต่กว่าจะได้มันมานั้นนะต้องศึกษามากพอสมควรนะครับ ถ้าเกิดได้มันจริงมันก็เหมือนลาภลอยแหละครับผมก็ควรศึกษาดูก่อนนะ มันก็เป็นกรณีพิเศษนะครับสำหรับเหรียญที่มีการปั๊มพลาดปั๊มผิดนะฮะใครมีก็รับนะ สองพัน บาทนะนี่ผมขอการันตีเลยว่าขายได้แน่นอนนะครับหากคุณไป เพจตามที่ผมบอกนะ หากคุณไปเพจตามที่ผมบอกนะครับผมว่าขายได้ ก็ยังมีอีกหลายเรื่องหลายราวที่เราต้องพูดคุยกันนะครับผมทำความเข้าใจกับเหรียญนะฮะ ก็สังเกตดูตามรูปภาพนะครับเพื่อนครับนะฮะเหรียญจะมีราคาไม่มีราคาเนี่ยดูตามรูปภาพเลยฮะก็มีการโพสต์ขายมีเว็บฟรีหลายเว็บเพื่อนๆลองเข้าไปดูได้เลยนะฮะมีการโพสต์ขายผมเชื่อว่าขายได้แน่นอนนะขายไม่ได้เราก็ไม่เสียหายเพราะมันเป็นเว็บฟรีฮะเราโพสต์ฟรีฮะ ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับผมนะฮะก็จะมีคนติดต่อมาหาเราถ้าเกิดเขาสนใจเหรียญของเรา ก็เหมือนกับว่าเรามีเป้าหมายหลายเป้าหมายฮะ เกิดเราจะขายเหรียญสักเหรียญนะครับเป้าหมายคนทั้งประเทศนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปขายที่ร้านไม่รู้มันจะเอาของเราหรือเปล่า มีเป้าหมายแค่คนเดียวก็คือมันเท่านั้นเองฮะ แล้วเราการันตีได้เลยว่ามันจะซื้อเราร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้หรอกครับต่อให้ขายได้จริงมันก็ราคาไม่เหมือนที่มันตั้งไว้หรอกครับเพื่อนครับ ก็ถึงบอกให้เพื่อนศึกษาดูดีๆนะฮะไม่แน่เพื่อนอาจจะขายเหรียญที่มีมูลค่ามากกว่าราคาหน้าเหรียญนะฮะ ขายไปโดยแบบไม่รู้ตัวนะครับ ลองศึกษาดูก่อนนะครับ สำหรับกรณีเหรียญสิบบาทไอ้หัวสองด้านแบบนี้นะครับผมนะฮะก็มีคนสงสัยว่าเป็นเหรียญปลอมหรือเปล่าก็มีคนไปโพสต์นะฮะตามเว็บไซต์ต่างๆไปถามไปสอบถามนะเขาก็ไม่รู้ข้อมูลนะเขาก็สงสัยแต่ว่าเป็นเหรียญปลอมหรือเปล่านะครับผมจริงๆแล้วเหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีราคานะครับ ผมเข้าไปดูมาหลายๆที่เขาก็บอกว่าโรงกษาปทำไมถึงทำงานผิดพลาดนะฮะ ไม่มีนโยบายผลิตที่แน่นอนนะฮะทำไมถึงต้องผิดพลาดมาแบบเป็นหัวสองด้านแบบนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่บกพร่องกันนะครับผม ผมก็ได้เข้าไปดูหลายคนนะเขาก็มีเหรียญที่บอกนะเหรียญ ผิดพลาดแบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นหัวสองด้านนะไม่ว่าจะเกิดการปั๊มเคลื่อนนะ หรือว่าก้อยสองด้านก็มีนะเขายังเก็บรักษาความใหม่ไว้อยู่นะครับผมดูผมเข้าไปดูเหรียญก็คือสวยมากๆนะครับ เห็นหลายๆเหรียญก็ถือว่าสวยมากๆเลยทีเดียวนะครับ ส่วนกรณีที่บอกว่า เหรียญสิบบาทหัวสองด้านนะฮะ รับซื้อราคา สองพัน บาทนะฮะ ก็น่าจะจริงนะครับผมมาเพราะมีร้านซื้อขายดังหลายๆร้านก็ ออกมาเปิดตัวไว้ที่ สองพัน บาทถึง สองพันห้าร้อย บาทก็มีนะ แต่แต่เพจที่ผมแนะนำไปก็คืออาจจะได้ราคาต่ำหน่อยก็คือ สองร้อยถึง สองพัน บาทนะตามสภาพความสวยงามนะ หลายๆเพจเขาก็อยากได้ไปเก็บสะสมไว้ครอบครองนะเขาก็ตั้งราคาไว้สูงนะก็อาจจะหาข้อมูลได้ดีกว่านะ เพราะเป็นเหรียญที่หายากมากๆในความรู้สึกผมผมว่ามันน่าจะหายากกว่าเหรียญบรรดาเหรียญที่บอกว่าเป็นเหรียญ สำคัญสำคัญนะฮะผมว่าน่าจะหายากมากกว่า ดีไม่ดีอาจจะหายากมากกว่าเหรียญสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะเหรียญสิบบาทนะที่บอกว่ามีมูลค่าเป็นแสนก็ได้นะฮะ พอเท่าที่ดูมานี่ปรากฏน้อยมากนะครับผมไม่แน่ว่าหากเพื่อนๆมีนะ อาจจะมีมูลค่ามากกว่าที่ผมพูดมาก็ได้นะครับเพื่อนครับ ใครที่ไม่ซีเรียสอะไรก็เก็บไว้ก่อนครับผม ได้ราคาต่ำก็อย่าเพิ่งไปขายเหมือนเรารีบร้อนเกินไป สู้เราขายแบบรอโอกาสดีๆนะรอเขาเปิดตัวแบบงามๆให้ราคาสูงๆเราไปนะครับผม ก็มีเพื่อนๆถามเข้ามาก็หลายคนนะครับผมนะฮะบอกว่ามีเหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าฮะ ตรงพอพาน ไม่มีสระอูครับไม่ทราบจะมีราคาไหมอันนี้ยังไม่ทราบข้อมูลนะครับถ้าเกิดทราบข้อมูลเดี๋ยวก็จะนำมาแชร์ให้เพื่อนได้รับชมรับฟังนะครับก็ลองติดตามดูนะครับเพื่อนครับนะฮะ ก็มีหลายคำถามด้วยกันนะฮะ ก็มาบอกว่าเก่งแต่ปั่นราคาฮะก็ก็ไม่รู้ว่าไปปั่นทำไมนะครับ ปั่นได้ผมก็ไม่ซื้อคุณหรอกครับนะฮะ ก็มีคนมาให้กำลังใจเยอะมากครับผมก็ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับนะฮะ ร้านซื้อขายแล้วก็ไม่อย่าไปหลงเชื่อมันมากนะจริงๆมันก็อยากได้ของถูกทั้งนั้นแหละ มันซื้อเราไปมันยังได้ของถูกแต่พอมันไปขายของเราอ่ะเหรียญเราแท้ๆเราขายให้มันนะสมมติมันซื้อเราห้าร้อยอ่ะ มันสามารถขายได้ หนึ่งพัน บาท สองพัน บาทมันทำได้นะครับผม เราก็อย่าไปเชื่อมันมาก เก็บไว้รอโอกาสจะดีกว่านะครับผม ก็เหมือนที่เขาบอกนะช้าๆได้พระเล่มงามนะ <laughs> นั่นก็คือเรื่องราวที่ดี ก็มีคนมาบอกว่าพอมีคนเขามีเหรียญที่บอกอยากได้จริงๆก็ไม่ซื้อกันหรอกแล้วไม่รู้จะเอามาหลอกคนอื่นทำไมนะฮะ ผมก็ไม่ได้หลอกพวกคุณหรอกครับผมนะฮะก็มีกระแสกันมาจริงๆนะฮะ ก็อยากให้เพื่อนเข้าไปดูคลิปวิดีโอก่อนนะผมพูดถึงอะไรนะ บางคนก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยฮะก็มาด่าๆไม่รู้ไปโดน ใครหลอกมาก็มาว่าผมมั่งแหละเออผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับบอกตามตรงว่าไม่ได้ปั่นกระแสนะเออผมจะปั่นทำไมล่ะครับนะฮะ ผมก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเขาเขาไม่ได้จ้างผมมาทำคลิปวิดีโอหรอกครับผมผมทำผมเองนะฮะ ไม่ได้มีกรณีพิเศษนะฮะ ที่จะเขามาจ้างผมทำคลิปวิดีโอจ้างผมเดือนละเป็นหมื่นไม่ได้มีกรณีพิเศษอะไรนะครับ ผมก็เหมือนพวกคุณนะผมก็อยากรู้อยากเห็นพยายามศึกษานะครับก็เก็บบ้างนะฮะเหรียญที่น่าเก็บเท่านั้นเองนะครับผมตอนนี้ก็เก็บเหรียญ กาญจนาภิเษกอยู่นะฮะเหรียญกาญจนาภิเษกปีสามเก้าอยู่ก็เก็บมันทุกเหรียญนะครับมาความชอบนะ อาจจะเก็บเลือกเก็บแต่เหรียญใหม่ๆหน่อยฮะใส่ซองพลาสติกฮะแต่เหรียญเก่าๆก็เอาเก็บไว้ข้างนอกนะ ก็มีความคิดเห็นก็คือนานไปก็อาจจะมีราคาสำหรับเหรียญกาญจนาภิเษกนะฮะ ก็มีพี่เข้ามาแนะนำคนหนึ่งครับผมบอกว่าเหรียญห้าบาทนะฮะที่จัดอันดับสิบอันดับมาขาดปีสี่สี่ไปนะ ถ้าขาดไปจริงๆก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็ทำไปแบบนั้นนะฮะไม่ได้มีจุดประสงค์อะไรนะครับอาจจะเออลืมก็ได้นะฮะ หรือไม่ก็หาข้อมูลได้ไม่ถูกต้องพอก็ขอโทษขออภัยเพื่อนด้วยนะครับผมนะฮะ ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนมาถามเรื่องแบงค์นะครับผมนะฮะเรื่องแบงค์กรณีพิเศษนะครับนะฮะ ก็พูดกันถึงเรื่องแบงค์ ที่เขาขายกันก่อนนะฮะอย่างแบงค์ที่แบงค์สิบบาทนะฮะแบบสิบสองนะฮะ แล้วก็แบงค์ยี่สิบบาทแบบสิบสองที่เขาเล่นกันอยู่นะ ที่เพื่อนๆตีราคากันเป็นใบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสภาพผ่านการใช้งานหรือไม่ผ่านการใช้งาน ร้านซื้อขายเขาไม่ค่อยเล่นกันหรอกครับผม เขาจะมุ่งเน้นกันแบบว่าขายกันเป็นลูกขายเป็นขายกันเป็นแหนบซะมากกว่านะราคาก็จะสูงขึ้นไปด้วยนะฮะ ส่วนในกรณีเป็นใบอาจจะซื้อขายกันเองได้นะฮะ แต่ก็ไม่ถึงกับขั้นว่ามีราคาที่แบบโห สูงมหาศาลหนึ่งว่าว่าใบละยี่สิบบาทนะไปขายใบละสองร้อย สามร้อยบาทไม่ใช่ขนาดนั้นนะเต็มที่ก็บวกไป ยี่สิบสามสิบ บาทอาจจะแบงค์ยี่สิบอาจจะขายได้สักประมาณสี่สิบบาทห้าสิบบาทนะนี่คือกรณีปกตินะครับ ส่วนแบงค์ไม่สวยก็ยังบอกเหมือนเดิมว่าไม่มีราคานะครับผม ก็มีเพื่อนคนหนึ่งครับผมฮะมาบอกถึงแบงค์ยี่สิบตลกนะ แบงค์ยี่สิบตลกก็บอกว่าหางม้าจะแหย่ตรงจมูกพอดีฮะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมฮะถ้าเกิดว่า เป็นแบงค์ไม่เหมือนแบงค์ปกติผมว่าลองเก็บไว้นะครับผมอาจจะเป็นแบงค์ตลกเหมือนที่เขาตามหาก็ได้นะ ราคาก็อาจจะได้มากกว่าเดิมนะจากสี่สิบบาทห้าสิบบาทเป็นหนึ่งร้อยบาทก็ได้แต่คงจะไม่ขึ้นพรวดพราดถึงแบบขั้นเป็นหมื่นนะฮะ แต่ผมว่าก็น่าจะน่าน่าเก็บสะสมนะครับ เอาละครับผมนะฮะขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ติดตามชมคลิปวิดีโอนะครับนะฮะวันนี้ก็ หมดเรื่องราวแล้วนะ สำหรับเหรียญสิบบาทต่างๆนะครับผมที่มีความผิดปกตินะฮะมีความผิดเพี้ยนของการผิดพลาดนะทางโรงกษาปนะฮะทางกระทรวงการคลังที่มีการสั่งผลิต นะฮะ เกิดขึ้นแบบผิดพลาดนะครับผมมีการเล็ดลอดออกมาสำหรับเหรียญตลกเหล่านี้นะฮะ ก็เป็นเหรียญที่มีราคาขอการันตีราคาไว้ที่ สองร้อยบาทถึง สองพันห้าร้อย บาทนะครับนี่คือความรู้สึกส่วนตัวนะฮะ ใครจะบอกว่าขายได้มากกว่านั้นก็โอเคครับยินดีด้วยนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครขายได้ต่ำกว่าสองร้อยบาทอันนี้ไม่เห็นด้วยนะครับเก็บไว้ก่อนจะดีกว่านะครับผมนะฮะ ก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะฮะที่ให้การติดตามนะครับนะฮะใครมีเรื่องราวดีๆก็มาแชร์เพื่อนรับชมรับฟังด้วยนะฮะผมก็จะมาอ่านข้อความเป็นระยะระยะแบบนี้นะครับมีโอกาสก็จะพูดคุยกันแบบนี้นะมาแนะนำให้เก็บเหรียญต่างๆนะฮะ เหรียญหลายๆเหรียญนั้นก็ยอมรับว่า ถามมีราคาทุกเหรียญมันมันคงไม่มีหรอกแต่ว่า มันมีจุดประสงค์ของมันทำไมถึงมีราคาอยู่นะครับผมมันก็เป็นประเด็นสำคัญนะก็แนะนำให้เก็บเหรียญที่ หายากๆก่อนแต่ว่ายังมีเยอะนะฮะ มีเยอะแต่ว่าหาไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยอย่างเหรียญหลายๆรุ่นที่ผ่านมานะครับผมนะฮะเพราะว่ามีการเวียนคืนนะ หลายๆคนบอกก็เออเหรียญนี้เป็นเหรียญปลอมอย่าไปเชื่อเขาเก็บไว้ก่อนนะฮะ มันไม่แน่คุณก็อาจจะถูกหวยก็ได้นะครับผมนะฮะ รอโอกาสรอเวลาที่เขาโพสต์ตามหาแล้วก็จะมีตังค์ใช้นะครับผมนะฮะอันนี้ก็แนะนำนะสำหรับคนที่เก็บสะสมเหรียญอยู่ถ้าใครเก็บแต่ไม่คิดอะไรก็เก็บไปก่อน นะฮะ เอาละครับผมเรื่องราวทั้งหมดนี้สำหรับเหรียญสิบบาทและขอการันตีราคาไว้ที่ สองร้อยบาทถึง สองพันห้าร้อย บาทสำหรับเหรียญตลกต่างๆไม่ว่าจะเป็นเหรียญหัวสองฝั่งนะฮะหรือมีหัวสองด้านนะฮะเหรียญก้อยสองด้านนะครับ รวมไปถึงเหรียญปั๊มเคลื่อนต่างๆนะฮะมีกินขอบเงินนะหรือไม่ก็ กินขอบทองเหลืองด้านในนะครับผมขอลาไว้ตรงนี้นะครับผมการันตีราคาไปแล้วนะครับผมนะฮะใครไม่เข้าใจอย่างใดฮะ งงอย่างไรก็สอบถามเข้ามาได้ก็จะมาพูดคุยกันแบบนี้นะครับก็ขอบคุณทุกๆท่านนะที่การติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดปุ่มติดตามนะปุ่ม subscribe นะครับผมนะฮะจะได้พลาดกับโอกาสต่างๆที่ได้ติดตามชมคลิปวิดีโอก็ขอยืนยันว่าผมไม่ได้สร้างกระแสแต่อย่างใดนะครับเพียงแค่มาพูดนะกับสิ่งที่เป็นไปได้เท่านั้นนะครับ วันนี้ก็ผมขอลาเพื่อนไว้ตรงนี้สวัสดีครับ